สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำคลิป พับไปเลยลูก
รู้อยู่จ้ะ
พับไปเลยลูกพับไปเลยไม่เป็นไรทำงานไปเลย
ว่ามีอีหยังจะพับแล้ว
พับไปเลย เออทำคลิปตอบคำถามเลยลูก
จ้ะ
ไม่ใช่ตอบคำถามทำคลิปถามตอบหน่อย <laughs> หาวแล้วไหมทำคลิปถามตอบแม่ก็ถามเป็นอีสาน
อ่ะโอเค อือฮึ
แล้วก็ให้หนูตอบมีตัวเลือกให้เหมือนเดิมหรือไม่มีตัวเลือกดี
จ้ะ มีสิจ๊ะ
หืม
มีสิจ๊ะ
เอามีด้วยเหรออุ้ยเก่งจะตายมีตัวเลือกให้ก็รู้หมดสิ
มี อืม
อ้าวเงียบ <laughs> เออเหรอแม่เหรอเออขอโทษทีแม่นึกว่าหนูจะพูดแต่โอเควันนี้แม่จะถามคำว่า
เอา ว่า
เออคำว่าปอง
โอ้
อีหยังวะ อุ้ยพูดไม่พออีกแล้ว อะไรของลูกอะ <coughs> คำว่าปอง
จ้ะ
แปลว่าอะไร
จ้ะ
อืม ข้อหนึ่ง แปลว่าโง่
อืมอืม
ข้อสอง ขยัน
อืม
ข้อสาม <laughs> เดี๋ยวเบิ่งหน้าให้แดง ฉลาด <coughs> บ่ได้ว่า <laughs> คำว่าปองที่ไม่ได้แปลว่ารู <laughs> แปลว่าอะไรคำว่าปอง
เอามีตัวเลือกแค่สามตัวบ่
สามตัว
เอาไหมด้วย
เอ้าบ่ได้ตั้งใจฟังว่ะ
บ่
ข้อหนึ่งโง่ ข้อสองขยัน ข้อสามฉลาดเพิ่นสิคิดว่าแปลว่ารูเด้หั้นแม่นบ่ <laughs> คำว่าปองที่ไม่ได้แปลว่ารู
คิดว่าฉลาดเพราะว่าเหมือนเคยได้ยินคนใช้แทนเออเป็นแทนคำว่าฉลาดใช่
ใช่ไหมอ๋อคันตอนแม่ถามปองอ๊ะรู้แล้วพู้นเด้แล้วทำไมต้องนั่งคิดทวนคำถาม
ไม่หนูคิดว่าคำว่าฉลาด
อืม คำว่าปองแปลว่า
ฉลาด
ฉลาดใช่ไหม เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ทำไมรู้อยู่
แต่รู้อยู่พู้นแหล้วแล้วถามอิหยังตอนแรกหนูคิดว่ามันแปลว่าหยัง
ก็รู้
ก็รู้อ้าวมันมีสองปองเด้อลูก
ใช่แต่หนูก็ลืมเนาะเพราะหนูบ่ได้ใช้คำว่าปองเป็นคำว่าฉลาดเนาะ
อืม
หนูใช้แต่คำว่าปองแต่มันเป็นรู
อ๋อส่วนมากหนูบอกคำว่าปอง เวลาเห็น
รูน้อย
รู รูน้อย
แบบรูเล็กๆอะ
อ้าว
ปองปองน้อยๆจั่งซี้
ปองใหญ่ก็ได้ปองน้อยก็ได้
มีแต่มากที่สุดจะใช้ตอนเป็นอันเล็กๆแบบเนี้ย
อา แล้วคำว่าปอง
แปลว่าฉลาด
ที่แปลว่าฉลาด ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมก็พูดคำว่าฉลาดเลย แต่ว่ารู้อยู่บ่มันแปลว่าฉลาด พู้นแหล้วแล้วคือถามให้แม่ทวนคำตอบซั้น
เพราะหนูไม่ได้ฟังหนูนึกว่ามันสิเป็นคำว่าอันรูเนาะ
นั่นแหละ นั่นแล้วตกลงคำว่าป่องแปลว่า
ฉลาด
ฉลาดคำว่าป่องที่ไม่ได้แปลว่ารูแปลว่า
ฉลาด
ฉลาด <laughs> เก่งมาก <laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ